รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไป ครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ หลังจากที่ดาวประจำตัวของท่านได้ขยับเดินหน้านะครับแม่ความเขาเรียกว่า ก้าวหน้านะครับ ความก้าวหน้าความรวดเร็วต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนแรกอะไรที่มันดูเหมือนอืดๆเนี่ยนะครับมันจะปรับเร็วมากเลยนะมันจะปรับเร็วมากเลยนะครับ แล้วโดยเฉพาะการเป็นราชาโชคของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านในภพการเงินเนี่ยนะครับ เรื่องการเงินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะมีโอกาสนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน การงานจะเด่นมากๆนะการงานจะเด่นมากๆ ดังนั้นให้เตรียมตัวให้พร้อมจริงๆนะครับ เพราะว่าดาวย่อยๆที่มาส่งเสริมเนี่ยล้วนแต่เคลื่อนที่เข้าสู่ภพวินาศนะครับ การเคลื่อนที่เข้าสู่ภพวินาศนะฮะของดาวย่อยๆต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีส่วนอย่างมากนะครับในการกระตุ้นที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและว่องไวนะแต่ก็ขอบอกให้อุ่นใจไว้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าดาวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคู่ส่งเสริมกันทั้งสิ้นนะครับ เป็นคู่สมพลคู่ธาตุนะครับ ดังนั้นเนี่ยจังหวะเวลาถือว่าเหมาะสมนะครับ จังหวะเวลาถือว่าเหมาะสม เปิดมาปีใหม่นะครับ ใครๆก็ต้องการที่จะเกิดความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ท่านเป็นหนึ่งในราศีที่เรียกได้ว่าได้รับสิทธิ์อันนั้นไปเลยนะครับ ได้รับสิทธิ์อันนั้นไปเลยนะ จังหวะที่ดาวเกตนะครับ เริ่มกระตุ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ กระตุ้นดาวประจำตัวของท่าน พอมาถึงช่วงเดือนมีนาคมเมษายนเนี่ย ดาวเกตนะจะมาสถิตนะฮะอยู่ที่ภพ ที่เป็นลัคนาราศีของท่านดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าความคิดความอ่านความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยจะว่องไวเป็นพิเศษนะครับ จะว่องไวเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าโอ้โหจากไม่เคยมีสังหรณ์ก็จะมีสังหรณ์นะฮะเรียกว่ามา รูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะสามารถที่จะเซนส์ได้นะครับ รู้สึกได้สัมผัสได้ถึงเรื่องราวต่างๆ ความเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ความเปลี่ยนแปลงว่องไว โอกาสที่จะเดินทางไกลมีมากนะฮะ โดยเฉพาะการเดินทางไกลที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แน่นอนไปไกลย่อมได้ลาภใหญ่ ไปไกลย่อมได้ลาภซึ่งเป็นที่พึงพอใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้นะครับ เดินทางนะครับนะเตรียมตัวได้เลยเดินทางแล้วเป็นการเดินทางที่เรียกว่าฉุกละหุกนะครับ ไม่ได้บอกให้เขาเรียกว่าไงเขามีเวลาให้เราน้อยในการเตรียมตัว ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าบอกกันล่วงหน้าตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เตรียมเตรียมเอาไว้อ่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะขยับไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับจะได้เร็วกว่าคนอื่นมากนะครับ จังหวะตรงนี้นะครับ โอกาสที่ เราจะเรียกได้ว่าไปพบกับความชื่นมื่นนะในเรื่องของการงานเนี่ยว่าดีแล้วนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับแต่ว่าการใช้การจ่ายเนี่ยยอมรับต้องมีเยอะนะมีเยอะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยในการที่เราใช้เราจ่ายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ไปกับเรื่องที่เราชื่นชื่นชอบชอบทั้งหลายแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่นะครับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรทำนองนี้นะฮะก็เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะเวลาที่ อาจจะเสียดายเงินน้อยหน่อย <laughs> ที่เราเห็นอะไรเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เราเกิดความรู้สึกชอบและก็อยากได้อยากใช้จ่ายเอ้าถึงเวลาครับใช้จ่ายไปนะครับใช้จ่ายไปนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ความรักเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในช่วงที่ดีด้วยเพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับของเดือนเมษายนนะครับก็เรียกได้ว่าดาวความรักเนี่ยมาทับลัคนากันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เรียกได้ว่าจะชื่นมื่นในความรักเนี่ยก็จะมีสูงนะครับการได้รับการที่จะ เกื้อหนุนนะครับจากคู่ค้าคู่สัญญาก็จะมีตามมาด้วยเหมือนกันแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจากันไว้นิดนึงเพราะว่าจะเป็นจังหวะเดียวกันเกี่ยวที่ดาว พระราหูเนี่ยยังอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าพูดดีก็ดีไปนะครับพูดดีก็พากันสนุกสนานไปแต่ถ้าพูดไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเรียกได้ว่าเกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้ดังนั้นเนี่ยก็พอเตือนกันไว้ตรงนี้ก็ระมัดระวังในส่วนตรงที่เกี่ยวข้องกับการพูดการจาความสัมพันธ์เนี่ยมันก็พอจะไปกันได้นะครับความสัมพันธ์พอจะไปกันได้ดังนั้นเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านเนี่ยเรียกได้ว่าได้รักกันมากๆนะครับได้มีความสุขกันมากๆนะครับเพราะจังหวะดาวเดินตรงนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะที่ก่อนที่จะมีการย้ายนะฮะ ย้ายภพนะครับย้ายภพย้ายช่องกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยก็ขอให้มีความสุขกันมากๆได้รับกันเยอะๆโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่าน